ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาคือคู่แท้ของคุณเลย เป็นคู่บุญคู่บารมี คู่กุศลผลบุญทำบุญมาด้วยกันเยอะมาก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่ได้เจอกัน เพราะคุณกับเขาคือคู่กันค่ะ เคยคู่กันมาก่อน เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาก่อน เคยสร้างอะไรดีๆร่วมกัน เคยชวนกันสร้างบุญสร้างกุศลมามาก และกุศลผลบุญที่คุณกับเขาร่วมกันสร้างมาส่งผลให้ดวงชะตาของคุณมาบรรจบพบเจอกันนะ และดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คุณกับเขาเป็นคู่กันแน่นอน แล้วมีโอกาสว่าจะได้คู่กันด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะบางครั้งบางทีอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมาก มีบททดสอบบ้างนะ หรือมี อะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทดสอบความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่บุญกุศลที่สร้างมานะ หรือโชคชะตาที่เกี่ยวร้อยเชื่อมร้อยกันอยู่ สุดท้ายแล้วยังไงยังไงคู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ เพราะคุณคือคู่บุญ คู่บารมี คู่กุศลผลบุญ คู่สร้างคู่สม คู่วาสนา คู่บารมีนะ คู่บุญนะ ที่ทำบุญร่วมกันมานะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมานะ ส่งผลให้ดวงชะตาเลยต้องมาเจอกันนะ เจอกันแล้วคบหากันแล้วจะพากันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะ คบกันแล้วนะหรืออยู่ร่วมกันแล้วจะยิ่งพากันเจริญรุ่งเรือง จะยิ่งพากันก้าวหน้า จะยิ่งพากันยิ่งใหญ่ จะยิ่งพากันดวงชะตาดี จะเสริมดวงชะตากันนะให้มีความสุขอุดมสมบูรณ์นะอยู่เย็นเป็นสุขนะอยู่รอดปลอดภัยรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะ จะเป็นคู่ที่เสริมดวงชะตากัน ดวงสมพงษ์กันทำให้ความรักนั้นมีโอกาสเลยว่าจะเป็นความรักที่นิรันดร์หรือรักตลอดกาลโอ้ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คุณกับเขาเป็นคู่กันมาก่อน และมีโอกาสว่าจะเป็นคู่กันในอนาคตอย่างแน่นอน ใครแล้วนายหญิงนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ